ท่านโหเกรียงไกร
ตันโห
ต้ายงไร้เทียมทานในใต้ล่า
ตันโห
ท่านโหเกรียงไกร
เฮ้ยเจ้าทำอะไรเข้าไปไม่ได้นะ
ฮะ
ถอยหลังไป
เดี๋ยวจื้อหนู
ถอยไปเลยไอ้หนู
จื้อหนู
ทำไมนี่ก็ไม่ใช่
เจ้าเป็นใครอย่างเจ้าก็กล้าเปิดม่านของข้าเหรอ
ข้าก็แค่มองเจ้าแค่แวบเดียวจะเป็นอะไรไปเนื้อไม่น้อยลงสักหน่อย
ฮะ นี่แน่นี่แน่
ฮะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เป็นอะไรไหม
กับเคี่ยนกันเลยเหรอ
เจ้าเคี่ยนคนได้ยังไง
ใครเนี่ย
กล้าพูดกับข้าแบบนี้ข้าจะเคี่ยนเจ้าเนี่ยแหละ
นั่นนั่นนั่นมาตื่นมาตื่นแย่แล้วหลบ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 
ฮะ หนีแล้วหนีแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไปฮะ
เต้าเราใครเลยนะ
แล้วดูสิ ตายแล้ว
อะไรของเขาเนี่ย
เขาพยศนี่ ไปนู่นแล้ว
ไม่เข้าใจจริงๆ
หลบไปหลบไป หลบได้ มาพยาน
ฮะอ๋อ
แล้ว
ช่วยด้วย
ไปไม่ได้เลย
มาทีมาพยาน หยุดไม่ได้ ระวังระวังอย่าไอ้เด็ก ช่วยด้วย เด็กตกรถช่วยกันที
จะรับผิดชอบแล้วเนี่ย
อุ้ยมีใครในนั้นไหมนะ อุ้ยตายแล้ว
บังคับมายังไงเนี่ย
เละเทะเละเทะหมด
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เด็กอยู่ในรถน่ะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
บาดเจ็บหรือเปล่า
ใครล่ะเนี่ย
ช่วย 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 ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ช่วยช่วยด้วย
อ๋อ เอ้ย เบาหน่อยสิพี่เล็ก
เนื้อโดนตีจนเละไม่เจ็บได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์ไม่อยู่วิชาแพทย์ข้ามีจำกัดได้แต่ใส่ยาให้เจ้าก่อน
ยายบ้าน่าลงมือหนักจริงๆแผลสองแผลนี้แผลหนึ่งแนวนอนแผลหนึ่งแนวตั้งเหมือนสะพานยกกระบี่ไว้ที่หลังเลยเจ้าไปล่วงเกินนางอีท่าไหน
ข้าไม่ได้ล่วงเกินนางข้าสาบานต่อสวรรค์ ข้าแค่อยากรู้ว่าในรถใช่พ่อข้าหรือเปล่าใครจะไปรู้ว่านางจะโมโหขนาดนี้
อืม นางเป็นใครมาจากไหนอวดเบ่งขนาดนี้
อบอบอบกบในกะลาทั้งฝูงแม้แต่ท่านหญิงตงเซี่ยก็ไม่รู้จักเหรอ
ฮะ จะว่าอะไรนะผู้หญิงคนนั้นคือท่านหญิงตงเซี่ยแล้วนางมาทำอะไรที่ใต้ยงของเราอ่ะ
ท่านหญิงตงเซี่ยเป็นแขกคนสำคัญของฝ่าบาทเคยถูกคนเพิกเฉยแบบนี้ที่ไหน
คนป่าเถื่อนบ้าบออะไร
นี่ข้าถามเจ้าหน่อยพ่อข้าไม่ได้กลับมาพร้อมพวกเจ้าเหรอ
พ่อเจ้าเป็นใคร
พ่อข้าคือควายตัวหัวหน้าโหรหลวงแห่งสำนักโหราศาสตร์
เจ้าจับข้ามาเพราะอยากถามข้า อย่างนั้นข้าหิวน้ำแล้วอยากดื่มน้ำ
นี่เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่น้ำสกปรกอะไรของเจ้า คุณขนาดนี้ ดื่มแล้วยังมีกลิ่นแปลกๆอีก
ไม่ดื่มก็ไม่ดื่มสิ พูดมากชะมัด
กินอือเถอะเจ้าวะ
พูดมา เจ้าเคยเห็นพ่อข้าไหม
ข้าไม่บอกสักอย่าง ดูซิเจ้าจะทำอะไรข้าได้
ไม่บอกใช่ไหมอัดมาเลย
ฮะ
เฮ้ยตกลงจะพูดไหม
ตกลงจะพูดไหม
จะพูดไหม
พอแล้ว อย่า
นี่แน่
พูด
ตีเขา
ไม่ข้าไม่พูดสักอย่าง
หรือเปล่าพูดไหมพูดฮะ
อย่าตีเขา
ไม่พูด
เฮ้ย จะพูดไหม
ข้าไม่พูดสักอย่าง สามรุมหนึ่ง พวกเจ้านับเป็นตัวอะไร รอข้าโตเป็นแม่ทัพใหญ่ จะเอาพวกเจ้าให้ตายเลย
โอ้ ทับพี่สิไม่ว่า
ผิงจิ้งโหยังกลับมาแล้วเลยทำไมอาจารย์เรายังไม่กลับมาอีก
น่าจะใกล้แล้วกระมัง
น่าจะเป็นพวกศิษย์พี่กลับมาแล้ว เจ้อหนูข้าจะไปข้างนอกขวางพวกเขาไว้โกเซิง
อืม
ที่นี่เป็นหน้าที่เจ้าแล้วไป
ไป
แม่ข้าเป็นคนทำ
หืม
กินเร็ว
หืม
เจ้าต้องไม่เคยกินของอร่อยแบบนี้แน่
ข้าไม่
เป็นยังไง
วัตถุดิบหยาบไม่ละเอียดแต่ว่า แต่ว่ารสชาติพอไหว
ข้าไม่รู้จักเจ้า ไม่อยากรังแกเจ้า ข้าแค่อยากถามอะไรเจ้าหน่อย เจ้าบอกข้า ข้าก็จะปล่อยเจ้าไป
ฉะนั้นเจ้าใส่ยาให้ข้าก่อน ระหว่างทางที่เรากลับเมืองหลวง ได้ยินคนบอกว่าแท่นบวงสรวงถล่ม
ท่านบวงสรวงถล่มเหรอ
ใช่ พ่อเจ้ากลับมาไม่ได้แล้ว พอแท่นบวงสรวงถล่มคนของสำนักโหราศาสตร์ก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินหมดเลย
เจ้าโกหก ท่านบวงสรวงที่พ่อข้าสร้างไม่มีทางถล่ม เขาเป็นนักดูฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของต้ายง
นักดูฮวงจุ้ยก็เป็นคนแท่นบวงสรวงถล่มจริงๆลูกน้องพ่อข้าบอกแล้วคนที่ก่อสร้างพวกนั้นล้วนถูกฝังอยู่ใต้ดินตายแล้ว
เจ้าพูดเหลวไหล พ่อข้าไม่ได้ตาย เขายังไม่ตายแน่นอน
本侯发誓，一定要找到归西。
杀了平津侯，就是我活在这世上唯一的。
《藏海传》跟传统的复仇爽剧，我觉得不太一样。他是一个没有武功的人，要达到复仇道路上前进的这样的一个目的，他就需要去用尽自己所有的关系跟手段。
神秘人把他救了以后，高明成为他的师傅。我叫高明，亦父亦友。
上午跟我学堪舆营造，下午跟高明学纵横之术。
这个孩子就交给我们来培养，让他以后走上一条复仇之路。
你要复仇，就要学会风的变化莫测。
你就是我的第三位师傅。
六初，他给藏海上的第一课就是教他如何拒绝女人的柔情蜜意。
这世上最难防的是真心。
他就是你的仇人，平津侯，庄如隐。乾隆必须入渊啊！
藏海愿为侯爷效犬马之劳。
平津侯庄如隐，他为了达到他心中的目标，他会不惜一切手段，就比如说把藏海的一家人满门抄斩。
你知道该怎么做。藏海没有上帝视角，他也会遇到一些困难，没有办法解决，他也会焦虑、求助、示弱。香老板无怪，在下是来陪你的。一开始接近香案图的目的呢，想要利用他的关系网、他的权力。大家都是朋友，您就帮我这个忙。
我发现他藏着秘密，但是他也不跟我说。但其实我也是有隐藏的。
他心里藏了很多话，但现在深究下去是不会有什么结果。
观众也想看到藏海如何在这一盘缜密的棋里面，用尽自己所有的力气跟手段往前走。我要帮他获得平津侯的宠爱和信任，让他帮我问出那个人。
那他凭什么帮你啊？
利来利往，为利而已。
最开始的阶段肯定是纨绔子弟，然后去从军了嘛，在那块儿其实也有一个比较大的影响。对庄志雄来说，藏海在一定程度上改变了他的人生轨迹。
现在他在我手里，我会用他杀了平津侯。
我要是告诉你，你的仇人不止平津侯，还有其他人。
所以我有个问题，嗯，这一下的时候需要有这这样吗？
有，要
稍微的，
太多了，减掉百分之八。
那你来一个百分之八十吧，一二三，哦，好自然，我天哪，就这样，
好演技，
好演技，绝。
见过大人，这儿行不行？对，大人，草民大人，
草民大人，
哈哈哈哈！
大人，太监，藏海，
草民大人，
我又怎么可以毫发无损的走出来？
大胆，大胆，太大了！
你让他装。
大大
太后下风，
胆大，胆大，
不要这里，
翻过来挺有意思，就就就就因为两个人同时
劳烦孙公。
你这四个人，这个方向啊，东南西北，我们一会儿再拉开一点点。
劳烦孙公公，那四个人绝了，他碰他碰在一起，
哥两口啊，对啊。